ลาวเป็นชนชาติที่เก่าแก่ชนชาติหนึ่งของโลก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแหลมสุวรรณภูมิ หรือที่ชาวตะวันตกเรียกว่า แหลมอินโดจีน ชนชาติลาวได้วิวัฒนาการมาอย่างละอิดละเอี้ยว คือล้มลุกขลุกเข็ญแสนสาหัส เป็นเวลายืดเยื้อยาวนาน จากยุคหินกลางสู่ยุคหินใหม่ สู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ และปัจจุบัน ชนชาติลาวมีชื่อเรียกว่า ลาว หรือ ลาวะ มีพลเมืองมากมายกระจายอยู่ทั่วแหลมสุวรรณภูมิ ทั้งเขตลุ่มแม่น้ำโขงและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศใต้แผ่ขยายจรดแหลมมาลายู ทิศเหนือแผ่ขยายขึ้นไปถึงเขตยูนนาน เสฉวน ทิศตะวันออกถึงมณฑลกวางสีกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน และทิศตะวันตกถึงมคธประเทศ ปัจจุบันคือแคว้นอัสสัมประเทศอินเดีย วิวัฒนาการของมนุษยชาติ สมัยปฐมโบราณอันยาวไกล เริ่มจากยุคหินเก่า ปรากฏว่ามีมนุษยชาติอาศัยอยู่ ในแหลมสุวรรณภูมินี้เนิ่นนานมาแล้ว ซึ่งเป็นจำพวกเดียวกับมนุษย์ชวาและมนุษย์ปักกิ่ง จากการค้นพบฟันและชิ้นส่วนเศษเหลือของมนุษย์โบราณที่ถ้ำภูเลย แขวงหัวพัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โดยนักค้นคว้าโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ชื่อว่า เอโซแรง ยืนยันว่าร่องรอยมนุษย์ซึ่งค้นพบที่ถ้ำภูเลยแขวงหัวพันนี้ มีอายุประมาณ สี่ถึงห้า แสนปี นอกจากนี้ยังมีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ อยู่ที่ช่องเขาโซโล เกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย เรียกว่ามนุษย์ชวา และมีการค้นพบที่จูกูเตียน นครปักกิ่ง เมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เรียกว่ามนุษย์ปักกิ่ง จากการศึกษาค้นคว้าด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี ของโครงกระดูกมนุษย์โบราณ และเครื่องใช้สอยต่างๆในหลายแห่งของโลก แสดงให้เห็นร่องรอยการเคลื่อนย้ายขยายเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติ ซึ่งเริ่มต้นจากทวีปแอฟริกา อันเป็นถิ่นกำเนิดของมนุษยชาติ ไปสู่ภาคส่วนต่างๆของโลกในหลายเขต คือมีพวกไปทางทิศเหนือ เข้าสู่ทวีปยุโรป และอีกพวกหนึ่งเคลื่อนย้ายมาทางทิศตะวันออก เข้าสู่ทวีปเอเชีย อันได้แก่ดินแดนที่เป็นประเทศอินเดีย แหลมสุวรรณภูมิ เอเชียตะวันออก ประเทศจีน หมู่เกาะต่างๆในเขตทะเลจีนใต้ และมหาสมุทรอินเดีย สำหรับพวกที่เคลื่อนย้ายมาทางทิศตะวันออก ได้เข้ามาอาศัยดำรงชีวิตอยู่ในหลายอาณาเขต เช่น ในดินแดนที่เป็นประเทศอินเดียปัจจุบัน แหลมสุวรรณภูมิหรือแหลมอินโดจีน ซึ่งมีร่องรอยหลายอย่างทิ้งไว้ที่ถ้ำภูเลย แขวงหัวพัน ก่อนกลุ่มโฮโมซาเปียน พวกที่เข้ามาสู่แหลมสุวรรณภูมินี้ได้แยกออกเป็นสองสาย คือสายหนึ่งไปทางทิศใต้สู่เกาะชวา ในเขตทะเลจีนใต้ อีกสายหนึ่งไปทางทิศตะวันออก ถึงเขตซึ่งเป็นที่ตั้งของนครปักกิ่งในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีจึงลงความเห็นว่า ดินแดนแหลมสุวรรณภูมินี้ เป็นทางผ่านของมนุษย์ชวาและมนุษย์ปักกิ่ง อิงตามหลักฐานการค้นพบโครงกระดูก และเศษชิ้นส่วนเก่าแก่ที่กลายเป็นหิน ของมนุษยชาติ ยุคมนุษย์ธนี หรือมนุษย์วานร มาถึงยุคมนุษย์คนปฐมโบราณ ทำให้ทราบว่าเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ยุคมนุษย์ธนี หรือมนุษย์วานร ได้ปรากฏตัวขึ้นในทวีปแอฟริกาก่อน เมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปีมาแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษยชาติได้วิวัฒนาการผ่านมา หลายยุคหลายสมัย แยกกันออกเป็นหลายเผ่าพันธุ์ แผ่ผายกระจายกันไปสู่ดินแดนภาคพื้นต่างๆของโลก ทั้งแอฟริกา ยุโรป และเอเชีย เผ่าพันธุ์มนุษยชาติในยุคมนุษย์ธนี หรือมนุษย์วานรนั้น แบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือประเภทกินพืช และประเภทกินสัตว์ ประเภทกินพืชมีเบ้าสมองหรือกะโหลกศีรษะ ประมาณ เก้าร้อย มิลลิลิตร น้อยกว่าประเภทกินสัตว์ ซึ่งมีกะโหลกศีรษะเกินกว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ด้วยเหตุนี้เผ่าพันธุ์มนุษยชาติประเภทกินสัตว์ จึงมีความฉลาดมากกว่าประเภทกินพืช ในยุคหลังๆคือประมาณ สองแสน ปีมานี้ มนุษยชาติประเภทกินสัตว์ ได้พัฒนาเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาในทวีปแอฟริกา เรียกว่าโฮโมซาเปียน มนุษยชาติสายโฮโมซาเปียนนี้ มีเบ้าสมองหรือกะโหลกศีรษะใหญ่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ซึ่งใหญ่กว่ามนุษยชาติสายพันธุ์อื่นๆที่เคยมีมา นอกจากมีเบ้าสมองใหญ่แล้ว โฮโมซาเปียนยังมีจุดที่ตั้งฐานกำเนิดเสียงอยู่ต่ำ สามารถเปล่งเสียงได้ดีกว่ามนุษยชาติสายพันธุ์อื่นๆ ด้วยว่ามีเบ้าสมองหรือกะโหลกศีรษะใหญ่กว่า และมีฐานกำเนิดเสียงที่ดีกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ดังกล่าวแล้ว มนุษยชาติสายพันธุ์โฮโมซาเปียนจึงมีความฉลาดมากกว่าสายพันธุ์อื่น ทั้งมีความสามารถพัฒนาภาษาพูดด้วยการออกเสียงที่หลากหลาย ซึ่งสามารถใช้เป็นสื่อบอกความหมายให้เข้าใจกันได้ จากนั้น มนุษยชาติสายพันธุ์โฮโมซาเปียนได้พัฒนาตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้ารวดเร็วกว่ามนุษยชาติสายพันธุ์อื่นๆ ได้แผ่ผายกระจายไปสู่ภาคส่วนต่างๆของโลก จากทวีปแอฟริกาไปสู่ทวีปยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย อเมริกา และกลายมาเป็นต้นตระกูลของมนุษยชาติเผ่าพันธุ์ต่างๆบนโลกมากระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ส่วนมนุษย์สายพันธุ์อื่นๆ ที่มีมาก่อนหน้านั้น เช่น สายพันธุ์นีแอนเดอร์ทัล ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในทวีปยุโรปมาเป็นเวลายาวนาน ได้ลดจำนวนลงไป และในที่สุดก็สูญพันธุ์เมื่อประมาณ สามหมื่น ปีมานี้ เพราะไม่สามารถพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้าทันกับการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศโลกได้ ประกอบกับมีความขัดแย้งต่อสู้ทำลาย ในหมู่มนุษยชาติด้วยกันเอง ดังนั้นจึงมีแต่มนุษยชาติสายพันธุ์โฮโมซาเปียนเท่านั้น ที่ดำรงคงตัวอยู่บนโลกได้ถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการของมนุษยชาติในยุคต่างๆ นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ มนุษยวิทยา และโบราณคดี ได้แบ่งยุคแห่งวิวัฒนาการของมนุษยชาติ ออกเป็นสามยุคเริ่มต้น คือ ยุคหินเก่า อายุประมาณ ห้าแสน ถึง สองหมื่น ปีก่อนคริสต์ศักราช ยุคหินกลาง อายุประมาณ สองหมื่น ถึง แปดพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ยุคหินใหม่ อายุประมาณ แปดพัน ถึง หกพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช ร่องรอยของมนุษย์โบราณซึ่งค้นพบที่ถ้ำภูเลยนั้น มีทั้งยุคหินเก่าและยุคหินกลาง จึงสามารถลงความเห็นได้ว่า บริเวณสายภูเลย หรือเทือกเขาภูเลย แขวงหัวพัน สปป.ลาว มีมนุษยชาติหลายเผ่าพันธุ์มาอยู่อาศัยในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วเคลื่อนย้ายหรือสูญพันธุ์ไป มนุษยชาติสายพันธุ์โฮโมซาเปียน เป็นสายพันธุ์ล่าสุดที่เข้ามาอยู่อาศัยในเขตสายภูเลยและบริเวณใกล้เคียง ดังได้พบหลักฐาน เช่น เศษกระดูก กะโหลกศีรษะ และเครื่องใช้สอยต่างๆ ที่ค้นพบในถ้ำภูเลย ภาพเขียนบนหน้าผาตามสายน้ำต่างๆ ที่มีต้นกำเนิดใกล้กับสายภูเลย เหล่านี้เป็นสิ่งยืนยัน <laughs>